ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ฮ่าฮ่าคิดถึงจอนเด้ มึงมาทำอะไรนี่อันนี้คลิปกู Blox Fruits เฮ้ย อ้าวก็คนดูคิดถึงจอนดี้คลิปของมึงลงพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอไม่ใช่วันนี้วันนี้ Blox Fruits ของกูเกเรซินขอออกแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะเกเรซินขอโปรโมท Discord หน่อยใครอยากได้ Roblox gift card หรือว่า Robux ฟรีหรืออยากจะตีเจ้าทะเลกับจอร์ดี้แล้วก็แจกผลปีศาจอีกมากมายเข้ามาได้ที่ Discord maoukuma ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description เลยกดเข้ามากันเยอะๆนะพอพอเลยไอ้จอร์ดี้ไปเลยกูจะไปหาเคียวฮาโลวีนในวันนี้รีบไปเลยนะไอ้พวกไม่มีเคียว เงียบแม่ไอ้เกเรซินกูขอให้มันไม่ได้เคียวชิบหาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยกดกระดิ่งให้จอร์ดี้ด้วยนะไม่เกี่ยวอะไรกับกูเลยไปแล้วบ๊ายบาย
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพทูตอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเซ่แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
ผ่าตัดใจโดยไม่ใช้ยาชาเพราะแค่เธอบอกลาแล้วก็ชาไปทั้งใจ
だけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น นั่งเรือน้อยลอยลมวันนี้เกเรซินกลับมาอีกแล้วใน Blox Fruits แล้วเรามากับนี่เลย <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังเหมือนเดิมเลย เขาบอกว่าจะพาเกเรซินไปหาเคียวนะเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหาเคียวมันหายังไงแต่รู้แน่ว่าเคียวมันอยู่ที่นี่ฮะ <laughs> เกาะใหม่เอ้ยอันนั้นตัวอะไรวะน่ะเฟรนช์ฟราย <laughs> เฟรนช์ฟรายชุบอาคีมึงไปชุบแป้งทอดขายไหมเอ้าเอากูหลุดเลยเขาบอกว่าวิธีจะเสกบอสเคียวฮาโลวีนได้นั้นเราต้องหาลูกแก้วมังกรทั้งเจ็ดไม่น่าใช่นันดากอนบอลเราต้องหาบอลก่อนให้ครบห้าสิบแล้วเอาไปสุ่มให้ได้ลูกแก้วไฟฮาโลวีนและสามารถเอาไปเสกบอสได้โอ้โห มึงดูเวลกูด้วยกูจะหายังไงก่อนหลังจากที่ผมใช้ผลกินตัวแรงนี้มาตั้งนานบอกเลยนะว่ามันไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่เลยเกเรซินไม่ถูกใจสิ่งนี้ขอ restat กลับไปเล่นสายดาบดีกว่านะไม่ไหวว่ะ <laughs> เล่นไม่ได้จริงสายผลปีศาจเนี่ยไม่ใช่แนวกูเลยและกูมาเล่นวันพีซทำไมและตอนนี้เกเรซินก็เก็บบอลได้ถึงห้าสิบแล้วจ้าบุ๊บลูเรียบร้อยได้เวลาสุ่มกันแล้วความเกลือไม่มีอยู่ในเกเรซินมันอยู่ที่จอร์ดี้ไปหมดแล้วมาดูที่ว่าเราจะได้อะไรเราจะได้ที่เสกหรือเปล่า <laughs> ไอ้แก่กูขอเสกหน่อยดิไม่ใช่กูขอของหน่อย random มันเลย special ห้าสิบ อ๋อ ให้เงินกูเฉยเลย มึงเห็นกูไปขอทานหรือไงอยู่ๆก็มีการนัดรวมตัวถ่ายรูปโอ้โหไม่มีความเป็น social distancing เลยไม่อยู่ห่างกันหน่อยละเดี๋ยวติดโควิดตายกันหมดนะกูว่าตรงเนี้ยเออแต่ก็มีน้องที่เขามีลูกแก้วมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นไงลูกไฟมังมรณะน่าจะมีเวลาได้เสกแล้วไปกูลุยเลยละกันไอ้จอร์ดี้มันพูดเปรตอะไรไว้นะมันบอกว่ากิเลสินจะไม่มีทางได้เคียวอย่างแน่นอนใช่ไหมเดี๋ยวกูตีให้ดูไม่เกินสองตัวกูว่าได้อะ เฮ้ยมันเสกแล้วเหรอรีบขนาดนั้นเลยไหนว่าบอส กูหาบอสไม่เจอเฮ้ยแล้วอะไรวะเนี่ยมีแต่พระมึงให้กูทำอะไรฮะบิณฑบาตเหรอกูหาไม่เจอนะเนี่ยไหนบอสเฮ้ยหน้าตาบอสเป็นยังไงวะนี่หรือเปล่าไม่ใช่นั่นคนเอากูตีบัวหมดแล้วเว้ยและก็ตีไปสักพักอยู่ๆบอสก็ตายแล้วฮะทุกคนกูยังไม่เห็นหน้าบอสเลยว่าเป็นยังไงบอสตายแล้วนั่นเหรอบอสฮะไม่เห็นได้เหี้ยเลยเลยกูทำ damage ไม่ถึงพวกมึงเลิกใช้ผลพระกันได้ไหมและแน่นอนว่าการที่เราจะสุ่มอีกครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายก็เลยต้องกลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครั้งนี้ใช้ผลพระแล้วนะจ๊ะเออสะดวกสบายผลพระแล้วกูเอามาทำไมกูไม่แกงแปลงร่างเป็นพระเฮ้ยกูงงมากเลยและตอนนี้เราก็ต้องย้ายเซิร์ฟกันอีกรอบฮะเนื่องจากว่ามันมีน้องในนิดเขาบอกว่าพี่ครับกูมีลูกไฟมึงมาตีกับกูไม่เวนโอเคกูก็ไม่รอช้านะเกเรซินเข้าเลยเข้ามาไม่ถึงหนึ่งมิโอ้โหดูฮะยืน act โชว์ลูกไฟมอแล้วนะ <laughs> โอเคกูรู้แล้วว่ามึงมีไป let's go กูหวังว่ากูจะได้เคียวทันทีไปกันเลย <laughs> แล้วหวังว่ากูจะได้แน่นอนเคียวมรณะนะ <laughs> ไอ้จอร์ดี้นะถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่ดูดูแล้วจำแล้วก็นำไปใช้นะว่าเออครั้งเดียวได้นะมันเป็นยังไงนี่ไงเสกแล้วโอ้นั่นเหรอหน้าตาบอสอุ้ยมีปีกด้วยโคตรเท่กูเอาโยรุไล่ฟันเลยไล่กระทืบมันกระทืบกระทืบนี่จวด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 นี่โอ้ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมันกระทืบกูแล้วกูตายเอ้าเชี่ยแม่ง damage โคตรแรงเลยเวนเปรตนั่นยังหรอกยังหรอกแกูกลับมาแล้วกูมีผลพระกูลืมไปทำไมกูไม่แปลงร่างแล้วเราก็ไล่ฟันไล่ฟันไหนวะไหนไหนบอสวะเนี่ยโอเคอ๋อบอสอยู่นี่โอ้ฟันเลยฟันโอ้โหแม่งกระเด้งกระดอนอะไรวะเนี่ยจัดจัดกูต้องได้แน่นอนวันเนี้ยไล่กระทืบแม่สาวน้อยเวทมนต์แล้วก็ฟันฟันโอ้มาแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอา เอาแล้ว เคียวไม่ได้ได้อะไรมาแทนวะน่ะรอยัลอะไรเนี่ยฮะมงกุฎอะกูได้มงกุฎใช่ไหมเนี่ย รอยัลข่าวว้าวโอ้ยอะไรวันนี้เอามาทำไม มันเจ๋งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วดูไอยูทูบเบอร์ชื่อดังเราก็ได้หมวกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หมวกส้นตีนอะไรวะนะเกเรซินกลับมาฟาร์มกับโครงกระดูก skeleton นะฮะอีกรอบหนึ่งเพื่อฟาร์มกระดูก bone ไปสุ่มนะฮะเผื่อเราจะได้แบบที่สุ่มบ้างไงเออเผื่อดวงดีได้ที่สุ่มอีกรอบหนึ่งจะได้ไปจัดการโอเคตอนนี้ครบห้าสิบละก็จัดเลยแล้วกันนะมาดูดิจะได้ของดีของเด็ดเมือง Blox Fruits กันหรือเปล่าให้ไอ้แก <laughs> ขอดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงวะเออให้แต่เปรตอะไรก็ไม่รู้ยัดแมมเออมาเลยโอ้นั่นไงให้ตังกูแล้วเฮ้ยมึงคิดว่ากูอยากได้ตังค์ขนาดนั้นเลยวะเกมเนี่ย <laughs> มึงดูตังกูด้วยอยู่ๆไอ้เกเรอ้นก็พาผมไปดูฮะนี่เลยทะกระทะทองแดง <laughs> ดูไปนึกว่าเตาแก๊สเขาบอกว่าตรงนั้นคือที่เสกไอ้บอสเวทมนต์นั่นเองโอ้โหโอเคกูไม่สนใจหรอก <laughs> กูจะตียั้งเดียวกูเดินยังไม่ถึงห้องเลยมึงเสกซะแล้วดูโอ้โห <laughs> แม่งเอ้ยสไลด์หนอนอย่างกากเลยเกเรซินโอ้ยพลาดท่าเมื่อกี้สะดุดหัวต่อชิบหายโอ้แล้วใครจับกูเนี่ยโอ้ยโดนเกเรอ้นตบแม่งแล้วแล้วทำไมกูไม่แปลงร่างเป็นพระเออแล้วก็ไล่ฟันไปสิเอากูฟันใครวะนะเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้กูงงไปหมดแล้วตอนนี้ไหนบอสวะไหนบอสไม่รู้แต่กูหวดก่อนเลย <laughs> หวดแม่งยับยับผมใช้เวอร์ชันหนึ่งนะครับมันไม่ได้เป็นลบว้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่เลยใช่เลยใช่เลยกูได้สองอย่างพร้อมกันใช่ไหมน่ะเฮ้ยเกินกูได้เคียวแล้วทุกคนเฮ้ยวีอ่ะได้แชมเปี้ยนมาเฟรเล่นจอนดี้จ๋อดูไว้นะจ๊ะอืมน้องจอนดี้จ๋อดูดูพี่ไว้ดูพี่เกเรซินไว้นะอืมว่า ของจริงนะมันเป็นยังไง <laughs> และไอ้จอร์ดี้ก็จะบอกว่าพี่มึงมาหาในคิงเชียงกระสีสิเออมึงจะรู้ว่าหายากขนาดไหนแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกันโอ้ยกูรู้พวกมึงได้กันทุกคนแล้ว <laughs> กูมาช้าใช่ไหมเนี่ยเออกูมาแอคอะไรเอาป่านี้วะโอเคขอหน่อยละกันนะนานๆได้ทีไหนขอลองใช้หน่อยสินี่นี่โอ้ยไถไถไถโอ้ยนี่เคียวหรือที่ไถนาโอ้ยมันเจ๋งอยู่แล้วเนี่ยเคียวเนี่ยเออตีแรงมากเลยอ่ะและตีเร็วด้วยใช้ได้เลยเออใครหาใช้อยู่นะเคียวนี่ต้องมีแล้วแหละต้องมีติดตัวไว้ทุกคนแล้วเหมือนว่ากูจะมีกระดูกครบห้าสิบแล้วฮะไอ้แกมาเลย <laughs> กูขอกับมึงอีกรอบขอของดีของเด็ดเมืองตรังหน่อย <laughs> เกี่ยวอะไรกับเมืองตรัง <laughs> กูพูดไปเรื่อย <laughs> มา special random จัดไปชุดใหญ่ไฟกับพี่โอ้ย fragment เอามาหาผีมึงเลยและระหว่างนั้นก็เหมือนจะมีน้องได้ดราก้อนบอลอีกแล้ว <laughs> เอามาสุ่มฮาโลวีนนี่กูเรียกเป็นดราก้อนบอลไปแล้วเนี่ยโอเคมาแล้วก็จัดดิครับเออถึงเราจะมีของแล้วแต่เราก็ฟาร์ม mastery จากบอสตัวนี้ได้ก็จวดๆไปเลยละกันยาวไปยาวไปแล้วก็ไม่รู้ว่าว่ากูจะดวงดีมาจากไหนฮะดูดิมัน drop สองอันพร้อมกันอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเคียวอันที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยโอ้ได้เยอะเหลือเกิน เกมนี้มันได้ของง่ายจริงเลยแต่ไม่ใช่ผ้าคลุมหนวดดำได้ดราก้อนบอลไม่พอมึงได้ถ้วยศักดิ์สิทธิ์จากเมลิจัวด้วยเหรอ <laughs> เอาอะไรวะกูพูดอะไรไปเมื่อกี้เออมาตีบอสแอดมินกันต่อใช่แล้วไงเอาเคียวมาตีบอสแอดมินเผื่อกูจะได้โยรุเล็กไงเออหลายคนอาจจะยังไม่รู้กูยังไม่ได้เลยโยรุเล็กเนี่ยโอ้โหไม่ต่างอะไรกับการหาเคียวในคิงสังกะสีเลยพร้อมแล้วก็ใส่เดี่ยวมันเลยละกันนะมาแล้ว <laughs> นี่บอสแอดมินลินดา motherfucker นี่เลยกูฟันฟัน skill Z ฮะตอนนี้เราสามารถปล่อยคลื่นมรณะออกไปได้แล้วก็นี่เลยเออลืมเปลี่ยนร่าง ก็ฟันต่อฮะแล้วก็ใช้ skill เฮ้ยกูแอร์ไลน์หรือยังวะเนี่ยทำไมเลือดกูลดเนี่ยฟันฟันยับยับพอฆ่าแม่งตายก็เหมือนเดิมฮะให้วาคิลี่กูมาอีกแล้วมึงให้กูมากี่สิบอันแล้วเนี่ยเออกูมีอยู่แล้วไม่ต้องให้กูก็ได้โอ้ยกูละเพียไม่ได้อีกแล้วโยนรุ่นเล็กไอเวนลืมไปเลยว่าเคยมีคาบไม่เคยเข้าเรียนเลยกูพูดอีกอย่างอีกแล้วเนี่ย <laughs> ว่าเมากัญชา <laughs> โอเคเออกูจำได้ว่ามันมีผลปีศาจใหม่อีกผลหนึ่งที่เข้ามาขายนั่นก็คือผลวิญญาณนั่นเองอยากลองเหมือนกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเชียวมันจะเหมือนไอ้ผลกลิ่นตัวชาโดนะหรือเปล่านะไหนมาดูดิเอ้ยเนี่ยมันขายด้วยเงินเวลีด้วยอ่ะฮะรออะไรไม่ต้องใช้ Robux <laughs> ซื้อเลยดิครับโอ้โหจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่เหรอนี่ผลวิญญาณไหนขอดู skill ดิมันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียว skill Z ว้าวถอดวิญญาณไป stun คู่ต่อสู้เฮ้ยมึงเท่เกินไปละแบบนี้ต้องทดสอบด้วยการตีบอสใช่แล้วนี่ฮะใช้เคียวมรณะไปโอ้โหบอกเลยนะว่าเคียวเนี่ย skill แม่งเทพจริงต้องมีติดตัวทุกคนนะฮะไอคนที่เล่น blox fruit เนี่ยเออมึงต้องมารีบเล่นเลยนะมึงต้องได้เคียวนะเฮ้ยถ้ามึงไม่ได้เคียวเนี่ยบอกเลยอัปเดตหน้าๆเนี่ยอยู่ยากแล้วนะเคียวนี่มันเท่จริงของจริงเลยกูอวยชิบหายเลยตอนเนี้ยตีบอสใกล้ตายแล้วฮะผมให้น้องในดิสมาลาดให้เพราะว่าโอ้โหกูไม่ได้อัพผลปีศาจอย่างที่บอกว่ากูไม่เล่นผลปีศาจอีกแล้วเออโอเคกระทืบมันเลยไอ้บ่าวนี่โอ้โหจวดจวด <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยฮะน่าจะใช้ได้ทุก skill และตีบอสแค่ตัวเดียวเองเพราะว่ามันใช้ mastery แค่ร้อยสิบโอเคจัดไปเต็มหน้าจอกูอีกแล้วยาวไปยาวไปและก็ได้เวลามารีวิวแล้วฮะว่าผลนี้มันจะเก่งขนาดไหนกันเชียว skill Z เราก็ดูไปแล้ว stun คู่ต่อสู้ส่วน skill C เอ้ยไม่ใช่ skill X ก็โอ้ระเบิดพลังโอเคแค่นี้เองเหรอฮะแล้วก็ skill C ทำอีหยังวะไหนมาดูดิ skill C เอ้ยมันบอกอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราตายเนี่ยเราจะกลายร่างเป็นโครงกระดูกแล้วก็มีเลือดขึ้นใช่ไหมมีเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอเฮ้ยไหนลองดูดิฆ่ากูเลยพี่บ่าวมึงตบกูเลยเออโอเคกูตายแล้วฮะและตอนนี้ <laughs> กูกลายเป็นโครงกระดูกเฮ้ยเอียงวะนะโอ้ยเกเรซินเปลี่ยนไปเกเรซินเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว <laughs> แล้วมันดูมันใส่ว่าคุณลุงวากิลี่โอ้ยหน้าตาอุบาทแท้ไม่น่าเลยโอ้ยนี่มันร่างส้นตีนอะไรของกูเนี่ยแล้วก็ skill F สามารถถอดวิญญาณไปบินได้โอ้ อะไรวันนี้ผลเยียนี่กูเพลียมากเลยและดูเหมือนว่าจะมีคนตีบอสแอดมินอยู่ด้วยนะโอ้โหผลพาอีกแล้วกูจะมองบอสออกได้ยังไงกูขอแจมด้วยนะกูอยากได้โยรุเล็กไม่ใช่อะไรเผื่อจะได้กับเขาบ้างแต่ก็เหมือนมาช้าไปเหมือนใจเธอที่มอบให้คนอื่นไปแล้วกูไม่ได้หยังเลยโอ้โหมาทำไมเสียเวลาชิบหายอุตส่าห์เปลี่ยนเป็นผลดอเลยเนี่ยเนี่ยบักโครงกระดูก <laughs> เกเรซินไม่รอช้าฮะผมกลับไปฟาร์มกับบอสที่เกาะเต่าตูกันดีกว่าฮะมีน้องๆมาช่วยด้วยนะเขารู้จักผมไงเออเกเรซินคนดังก็เงี้ยแหละเขามาช่วยเออฟาร์ม mastery ของเคียวมรณะนะฮะพอดีว่านั่นแหละ <laughs> กูกูอยากใช้ skill X นะนะอยากรู้ว่ามันเท่ขนาดไหนกันเชียววะเออขนาด skill Z มันมันอลังการขนาดเนี้ยครับพี่ซอยมาหาเสด็จพ่อ เต็ม TikTok เออโอเคโอได้ละตอนนี้เกเรซินก็เลเวล สองพันสามสิบสาม แล้วฮะเขาเข้ามาฟาร์มในปราสาทแล้วนะครับ ผมกะว่าจะฟาร์มจนถึงเลเวลอ่าสองพันห้าสิบ ก็พอ เอออีก ห้าสิบ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะตอนที่แบบทำไอ้ Dragon Claw เวอร์ชันสองเนี่ย เออนั่นก็ก็ฟาร์มไปเลยยาวๆแล้วกัน ตอนนี้ผมเอา mastery อย่างเดียวต้องการ สามร้อยห้าสิบ ว้าวผลเกิดด้วยมาดูกันว่าผลของคลิปนี้จะเป็นผลอะไรอาจจะเป็นผลมังกรก็ได้หรือผลใหม่เลยก็ได้ไงผล shadow อะไรเงี้ยเออเอาไปจงไปแจก <laughs> ไม่มีทาง <laughs> กูบอกเลยไม่มีทางเออเกเรซินไม่เคยเจอแม่งผลอะไรเทพๆเลยแม่งวันๆเจอแต่เกลืออะไรก็ไม่รู้เออแล้วมาอยู่หำอะไรบนภูเขาเนี่ยวะเนี่ย <laughs> ฮะทำไมต้องมาอยู่ที่ที่แปลกๆด้วยว่าผลปีศาจกูไม่เข้าใจเลยมาอยู่หำอะไรเฮ้ยนั่นไงโอ้โหมีสองผลเลยฮะแอปเปิลผลหนึ่งแล้วก็ <laughs> ผลปีศาจผลหนึ่งใช่เลยไหนดูที่ผลอะไรโอ้โหซาปินโอ้มีคนมาหาด้วยเออกูมอบให้เขาเลยแล้วกันนะ <laughs> กูเอามาทำไมวันนี้ด้วยความว่าเด็กในเซิร์ฟมันอยู่อะไรรวมตัวไปหน่อยกูก็เลยเสกบอสโชว์ให้เด็กมันตีเลย <laughs> ไม่ใช่อะไรฮะให้มันช่วยกูฟาร์ม mastery เคียวไม่งั้นแล้วกูไม่ตันแน่วันนี้ <laughs> เออกูอยากได้ใช้ skill ต่อไปแล้วขอบคุณน้องๆในคลิปกันด้วยนะที่มาช่วยอ่ะเออไม่งั้นแล้วกูตีคนเดียวเหงาตายเลยหลังจากตีบอสเสร็จก็มาตีอ่ามอนโง่ๆในโรงงานนะนะแล้วก็มีน้องมาช่วยลากมอนให้โอ้ยน้องเข้าใจดีจริงๆเลยนะไม่รู้เขาจะหวังอะไรหรือเปล่าแต่น่าจะไม่หวังอะไรหรอกฮะน่าจะมาช่วยเอ๊ะคนดีๆก็คนดีๆใน blox fruit ก็มีนะทุกคนนะถ้าหาดีๆนะ <laughs> แต่ส่วนมากจะไม่ดีเลยแม่งด่าพ่อแล้วแม่ <laughs> ซัดหน้ากันตลอดยิ่งกว่าวัยรุ่น เอฟ เอฟ ก็วัยรุ่น บี เอฟ นี่แหละทุกคนกูบอกเลยละปากดีทุกคน <laughs> กูอยากจะรู้จริงๆว่าเมื่อวันที่มันเปิดไมค์ได้นะโรบอกนะโอ้โห กูไม่อยากจะคิดภาพและตอนนี้กูก็ฟาร์ม mastery ครบสามร้อยห้าสิบแล้วเย่เรียบร้อยมาดู skill กันดีกว่ามันจะเท่ขนาดไหนกันเทียว skill Z กันก่อนเลยและการปล่อยพายุออกไปนี่ฮะทำ damage คู่ต่อสู้ skill X ไถแล้วก็อู้แล้วก็โอ้โหไปต่อยหน้ายัดหน้าเขาโอ้โหมันเท่จริง skill นี้อะไรกันครับเนี่ยเฟี้ยวจัดโอเคสำหรับ blox fruit ในวันนี้ก็ขออยู่เพียงเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้ spoil เลยแล้วกันนะฮะคิงสังกะสีนะฮะหลายคนคิดถึงจอห์นดี้และกูรู้ <laughs> เออไปเจอกับจอห์นดี้บ้างดีกว่าเจอกับเกเรซินหลายวันแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ซื้อเสื้อให้เกเรซินด้วยเพื่อให้เขานั้นมีตังค์แดกข้าวในทุกๆวันนะจ๊ะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปโดหน้าไปและสำหรับคลิปนี้ <laughs> เออเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่ง blox fruit แต่ไม่ใช่วันนี้
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป